เมื่อเวลา 11:30 น.วันนี้ค่ะ นางสรันพรอายุ 64 ปี เจ้าของร้านขายของชำบ้านเลขที่ 422 หมู่ 7 บ้านจำปา ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี และนางสุกัญญาอายุ 50 ปีค่ะ เจ้าของร้านขายของชำ เลขที่ 389 หมู่ 7 บ้านจำปา ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ได้เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองอุดรธานี ว่าถูกลูกค้าเอาแบงค์พันปลอม หมวดตัวเลข 0 ททง 2144234 หรือว่า 0A 2144234 มาซื้อของที่ร้านทั้งสองร้านค่ะ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยภาพวงจรปิดเป็นหลักฐานค่ะ ซึ่งนางสรันพรนะคะ บอกว่าเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา มีลูกค้าค่ะเป็นชายอายุประมาณ 30 ปี มาจอดรถจักรยานยนต์ที่หน้าร้าน แล้วก็เดินเข้ามาหยิบเอาน้ำมันไป 1 ขวด ราคา 40 บาทค่ะ ไปเติมใส่รถจักรยานยนต์ จากนั้นนะคะก็ได้เดินเข้ามาจ่ายเงิน โดยนำแบงค์พันค่ะมาจ่ายให้ตนจึงรับเอาไว้ และก็ทอนเงินให้กับลูกค้าไป โดยกล้องวงจรปิดภายในร้านสามารถจับภาพเอาไว้ได้ ส่วนร้านที่ 2 ค่ะ ร้านที่มีเลขที่ 389 หมู่ 7 บ้านจำปา ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี ซึ่งห่างจากร้านแรกออกไปประมาณ 1 กิโลเมตร ก็มีลูกค้าค่ะเป็นชายมาซื้อบุหรี่ 1 ซอง 70 บาท ตนเองก็ได้ทอนเงินไป 930 บาท ซึ่งในขณะนั้นนะคะ ก็มีลูกค้าคนอื่นมาซื้อของ ซึ่งตนก็ไม่ได้สังเกตอะไรค่ะ จึงทำให้ไม่รู้รูปพรรณของลูกค้า ซึ่งพอวันเสาร์แฟนจะไปซื้อของทางเจ้าของร้านไม่รับค่ะ เพราะบอกว่าเป็นแบงค์ปลอม ตนเองก็ได้มาดูกล้องวงจรปิดกับร้านแรกคาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน เพราะว่าระยะเวลาไม่ห่างกันมาก และมั่นใจมากค่ะ เนื่องจากวันนั้นรับแบงค์พันเพียงแบงค์เดียว เบื้องต้นค่ะตำรวจชุดสืบสวนได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำร้านแรก และตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้เคียงพร้อมทำตามเส้นทางที่ชายคนดังกล่าวมา และกลับเข้าไปทางหมู่บ้าน เพื่อที่จะได้ติดตามหาตัวชายคนดังกล่าว เพื่อที่จะได้หาที่มาของแบงค์พันปลอมต่อไปค่ะ
ก็รับเอาแล้วก็ไปทอน ทีนี้ก็ทอนให้เขา60 บาทเพราะน้ำมัน40 บาท แล้วก็เลยนับตังใบให้เขาอีก900แต่พร้อมเหรียญ ค่ะแล้วทีนี้ มีเหรียญอยู่80 บาทก็เสียดายก็เลยมาแลกแม่ค้าขายลูกชิ้น ใบ20ให้มารวมกันให้มันครบ900แล้วก็ทอนเขา พอทอนเขาเสร็จเขาก็ได้ตังค์แล้วเขาก็เลี้ยวกลับไปร้านนู้น
แม่มารู้ตอนไหนว่าแบงค์นี้เป็นแบงค์ปลอม
มันเป็นวันศุกร์ตอน6 โมงกว่าใช่ไหม ไม่รู้หรอกว่าเป็นใบปลอมทีนี้มาวันเสาร์รถส่งน้ำเอสอ่ะ มาส่งแล้วฉันก็เลยส่งให้เอาจ่ายเขา แล้วเขาก็รับแล้วเขาก็เข้าไปข้างในแล้วเขาก็วิ่งออกมาเขาก็บอกว่าขอเปลี่ยนคืนมันเป็นใบปลอม